เออน้องกันไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ค่ะมาทักทายคุณตู่นิดนึงค่ะอ้อมมาทางนี้ค่ะมา คุณตู่มาลีนนท์นะคะวันนี้มาทำผม ไปเป็นกรรมการเลยนะคะ
วันนี้มาทำ วันนี้มาทำสีผมค่ะเดี๋ยวตอนบ่ายไปเป็นกรรมการตัดสินเอ่อของ
อืม
Seventeen เดี๋ยวติดตามดูว่าปีนี้ใครจะได้นะคะ
ค่ะ เซเว่นทีนนะคะพี่แจ็คไปไม่ทันแล้วล่ะไปเอ
<laughs> เออ
อ ตอนแรกใช้เส้นก็ไม่ได้นะคะ เออเส้นใหญ่เท่าไหร่ก็ไม่ได้อายุเกิน มันจะโป๊ะ มันเดี๋ยวได้ตำแหน่งแล้วไม่เนียน ก็ตอนนี้คุณตู่ก็งานยุ่งนิดนึงนะคะ รักสุดฤทธิ์นะ
ใช่ค่ะเลยกำลังถ่ายทำละครเรื่องรักสุดฤทธิ์อยู่น่าจะได้ดูประมาณเนี่ยค่ะปลายพฤศจิกน่าจะได้ดูกันแล้วก็จะมี
เริ่มอ่าปลายพฤปลายเดือนหน้านะเริ่มได้ดูแล้วนะคะ
ใช่ ออกลงลงจอแล้ว
ค่ะ ก็ อีกสี่ห้าเดือนมกราคุมภาประมาณนั้นนะคะ เปิดร้านด้วยกันแล้วนะคะแจ้งนิดนึงค่ะ
ใช่แล้ว อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ
ใช่ร้านทำผมนะอยู่ตรงหน้าพารากอนนะชั้นสาม ค่ะ ก็เพื่อนๆอยากคนไหนอยากสวยเหมือนดารมดาราหรืออย่างเงี้ยมาเลยเดี๋ยวจัดให้ มีตังค์ไม่มีเพื่อนคบมานี่เลยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวจัดให้ ก็อยู่หน้าพารากอนนะอย่าลืม คุณตู่สวยนะหน้าคล้ายๆเมื่อก่อนนู้นหน้าเหมือนน้องหญิงไรวินนะคะคล้ายๆกันมาก
เออคนพูดเยอะมากว่าเหมือนเหมือ่นไหมไม่รู้
ใช ตอนนี้ก็แซงไปแล้วค่ะสวยกว่า
นึกว่าแก่
ไม่ไม่ได้แก่สวยกว่า นิดๆหน่อยๆค่ะทำผม ส่องผมด้านหลังให้คุณนิดนึงค่ะ ค่ะ เลิศมากเลยคุณตู่ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้แบบเป็นผู้ใหญ่จ๋านะเอานิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะพองๆ
เอาวัยรุ่นนะ Seventeen Seventeen
เออเซเว่นทีนตีโป่งมากไม่ได้ไม่ได้โป่ง ค่ะ ตอนแรกคุณตู่จะให้พี่แจ็คไปเล่นละครกับเจมส์จิรายุ
เป็นไรคะพี่แจ๊ค
ใช่พี่แจ็คผมไม่ว่างเนาะตอนแรกนะ เรื่องรักสุดฤทธิ์อ่ะ ผมไม่ได้หรอกเพราะว่างานยุ่งเอากระจกมาลุกมา
เรื่องนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะพี่แจ๊ค
อ่าใช่พี่แจ็คดูละ ติดตามคุณตู่ตลอดค่ะถึงไม่ได้เจอกันแต่ตามนะทั้งอินสตาแกรมทั้งทุกอย่างนะคะ มาดูนี่ค่ะสวยๆพอสไว้ก่อนพอสไว้ก่อนโจ้มาถ่ายรูปให้คุณ
อ๋อ
ไปส่งคุณตู่แล้วก็โจ้มาถ่ายรูป
เราถ่ายรูปก่อน
เอาสวยๆถ่ายตรงนี้เลยค่ะคุณตู่ คุณตู่อยู่ตรงนี้เลยค่ะพี่โจ้จะสองสามรูปนะลูกครับ
หนึ่งสอง อีกรูปครับ หนึ่ง สอง โอเคครับ
ไปเดี๋ยวพี่ไปส่งไปครับไปเลยคุณตู่ครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าเดี๋ยวคุณจะไปงานเขาไม่เอาผมแก่มากไปงานเซเว่นทีนไปเร็วๆคุณตูแฉก็แฉคุณสวยของเที่ยวมาค่ะตรงนี้เลยค่ะเตะเหรอ ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสอง หนึ่งสอง เลิศค่ะสวยคุณโตสวย ถามพอดไว้ก่อนนะคะ